ไม่ตกเลย เดี๋ยวทำพิธีให้ อันนี้แหละของจริง เอาแล้วใช่ไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ นี่คือรายการกบนอกกะลา
เจอกันอีกแล้วกับรายการ
BD Journey
BD ตอนนี้เราเดินทางมาถึงซีซั่น2เทปที่
เทปนี้เทปที่ 5 แล้วครับ
5แล้ว
EP 5 ของซีซั่น2นะครับผมเมือง
เราไปไหนกันวันนี้
วันนี้เราไปที่ป่าโกงกางครับที่บางปูใช่ไหมที่ปัตตานี
จังหวัดปัตตานี
และตอนนี้เราอยู่ที่โชว์รูม BYD สงขลาจะเดินทางไปที่ปัตตานีมาดูกันว่าใช้ระยะทางเท่าไหร่และกี่กิโลละใช้แบตไปกี่เปอร์เซ็นต์
ประมาณ100 กว่ากิโลได้แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบตเตอรี่จะใช้ไปเท่าไหร่
ใช่ เนี่ย
นะครับ
ไปกลับด้วยอะให้ไปกลับด้วย
วันนี้เราชาร์จไปเต็มร้อยนะชาร์จไปเต็มร้อยวันนี้เราเดินทางกับอะไรเอ่ย
เราชาร์จไปเต็มร้อย อ๋อน้องเขาเรียกว่าน้องคนแรกน้องเขาเรียกว่าพี่
พี่ใหญ่
หัวปลีพี่ใหญ่
ที่ไปกับพี่ใหญ่เหมือนเดิม BYD Atto 3 นั่นเองนะครับ
แอตโต้ทรีนะ ครับ ไป
วันนี้จะมีเกมมาให้เล่นกันอีกแล้วหลังจากที่
มา
เราก็ไม่ได้เล่นกันบ่อยหรือเปล่า เป็นชื่อเกมว่าเกม 20 คำถาม
ว่ามา
แต่จะมีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้วนะ มันก็จะเกี่ยวกับ BD Auto ของเรานี่แหละ
ใครจะรู้แล้วอยู่ในใจ
เอาก็ทายให้ถูกสิทายตรงใจ
คนละ10ใช่ไหมคนละ10 คำถาม
ใช่ ผลัดกันคนละหนึ่งคนละหนึ่ง
ถามยิงรัวได้เลยเหรอ
ได้เลย เริ่มแล้วถามมาได้เลย
อยู่ในโชว์รูมอีกไหม
ไม่ได้อยู่ในโชว์รูม
กินได้ไหม
กินไม่ได้
อยู่ในรถไหม
ไม่ได้อยู่ในรถ
เป็นสถานที่หรือเปล่า
เป็นสถานที่
อะไรนะเมื่อกี้
สถานที่นั้นมีต้นไม้เยอะไหม
ก็มีต้นไม้เยอะ
อยู่ในเมืองไหม
ก็อยู่ในเมืองด้วยมาละ
เจอลงไปไว้ดี
ใช่โชว์รูม BYD แต่ว่าที่นั่นที่นั่นน่ะมีโชว์รูม BYD ตั้งอยู่
หาดใหญ่เหรอ
ไม่ใช่หาดใหญ่
เป็นชื่อจังหวัดเหรอ
เป็นชื่อจังหวัดค่ะ
เอา ตรัง
ไม่ใช่ค่ะ
อยู่ใน8ของสาขาหรือเปล่า
ไม่ได้ไปของสาขาค่ะ
นครศรีธรรมราช
ไม่ใช่
ภูเก็ต
ไม่ใช่ภูเก็ตค่ะ
นราธิวาส
ใช่แล้ว
อยู่ตอนไหน
อยู่อะไรตอนไหนคืออะไร
กลางใต้ล่าง
อยู่ อะไรว่ากลางใต้ล่างอยู่
กระบี่จังหวัดกระบี่
โอ้โห
ไหนพูดถึงกระบี่หน่อยสิ
จบ
ทำไมถึงต้องเป็นกระบี่
กระบี่ก็คือเป็นสาขาล่าสุดที่เราเปิดแล้วของโชว์รูม BYD ของเราตอนนี้เนี่ยก็คือว่าเดินทางมาถึง8สาขาแล้วซึ่งสาขากระบี่เป็นสาขาน้องใหม่ล่าสุดและเป็นสาขาที่เพิ่งเปิดใช้บริการไปนะครับ
เราเข้า tie-in กันอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
ครั้งนี้ก็จะมีบทลงโทษให้กับคนที่แพ้
ป้า
ตลอด
ใส่ก่อน น่ารักเลยเนี่ยปึ๊บอีกประมาณ45
โอ้โห ต้องใส่เลยเหรอ
เลย
โอเค ถึงกันเรียบร้อยแล้วกับจุดแลนด์มาร์คเขาเรียกว่าอุโมงค์ป่าโกงกางที่บางปูนะฮะ
ถึงแล้ว ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะไปล่องเรืออย่างที่บอกกันไว้ว่า เราจะเดินทางกับเรือเขาเรียกเรืออะไรครับ เรือหางยาว
หางยาว
เรือหางยาวแบบไม่มีหลังคา
ใช่
ไฮไลท์ก็คืออยู่ที่อุโมงค์โกงกางที่เป็นตรงช่องลอดใช่ไหม
กลางถูกต้อง เขาบอกว่ายาวเกือบกิโลเลยอ่ะอุโมงค์นั่นน่ะยาวเกือบกิโลเลย
อ๋อ อะไรวะ
อันนี้แหละของจริงเปิดมาก็เลย
อันนี้คือทางโปรดิวเซอร์เขาจะได้มีการมาจ้างทีมงานไว้ปล่อยนกออกมาทีละซีน
ปล่อยสัตว์ เมื่อกี้คิวแรก เลยนะเฮ้ยมันถึงแล้วปล่อยมาเลย
คิว
มาเลย
แต่ว่าน่าจะออกผิดคิวนะเมื่อกี้น่าจะรีบออกมา จากที่หาข้อมูลมานะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นป่าโกงกางที่อุดมสมบูรณ์ที่สุด
เนาะ
ในประเทศเลยนะ ในประเทศไทยใช่ในประเทศเลยข้อมูลอ่ะก็คือว่ายังเป็นป่าโกงกางนะที่อุดมสมบูรณ์อ่ะ
ในประเทศเลยเหรอ
แล้วไม่ไกลจากหาดใหญ่ด้วยนะ
ใช่แป๊บเดียว
ใช่ สรุปเหมือนเมื่อกี้ระยะทางที่เราเดินทางมาเนี่ยประมาณ118กิโลเราใช้แบตเตอรี่ไปประมาณ
ใช่ครับ อืม
40% ซึ่งเราเหลืออีก60ประมาณอีก60เราก็เดินทางกลับ
ไม่ ไปกลับได้พอดี
ใช่ one day trip ได้นะครับสำหรับคนที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้า BYD อยู่นะครับทริปมาเขาเรียกว่าหาดใหญ่มาบางปูที่ปัตตานีเนี่ยสามารถ one day trip ได้เลยแบต 100% ไปกลับได้สบายนะครับ
คุณเห็นอะไรไหมคุณเห็นอะไรนะนิ่ง
เดี๋ยวอ๋อมีรอปล่อยคิวอยู่
ๆฮัลโหล
อันนี้เขากำลังรู้ตัวเองอยู่แล้วเดี๋ยวสักพักเขาก็ปล่อยคิว
เฮ้ยมันมาถึงแล้วไปเลย
อ่ะ เริ่ม หลังจากที่ทำมนต์เมื่อกี้ โอเค บราโว อันนี้เราก็เรียกว่าลงมาที่จุด แลนด์มาร์กอีกจุดหนึ่งของป่าโกงกางทริปนี้ก็คือเป็นจุดทะเลแหวก
อย่าถอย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 
โหยหาความ ความเมตตา
โอเคเรียบร้อยทริปของเราวันนี้
อันนี้เดี๋ยวเขาเรียกว่าโชเฟอร์ของเรานะครับกำลังเดินทางกลับเดี๋ยวอาจจะต้องรอรับนักท่องเที่ยวทริปต่อไป
ใช่ครับเพราะมีนักท่องเที่ยวทุกวันเขาบอกที่นี่มีทุกวัน
ใช่ใช่ใช่
เป็นไงบ้าง
เอาเป็นภาพรวมนะภาพรวมคือบรรยากาศเขาเรียกว่าความอุดมสมบูรณ์อะให้เต็ม10เลยเพราะว่า
ใช่ ดีดีดีจริง
เราเขาเรียกว่าสัมผัสได้ถึงความมีสัตว์ต่างๆที่เรียกว่านกหลากหลายสายพันธุ์
ให้กลับมาปัตตานีหลายรอบไม่รู้เหมือนกันว่ามีตรงนี้
จริงๆคืออย่างที่เคลมไว้ว่ามันเป็นป่าโกงกางที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในประเทศนะอันนี้คือเขาเคลมมาแบบว่า
ใช่ที่นี่คือที่นี่นะ
ที่สุดเลยที่นี่
ใช่ไม่ต้องแบบไปไกลเนี่ยถ้าเกิดเราอยู่แถวๆนี้อยู่3จังหวัดมาที่นี่ได้เลย ลูกอีนอ
เพื่อใครจะมาตามเขาเรียกว่าตามรอยทริป BD Journey ของเรานะครับเดี๋ยวจะสรุปในส่วนของค่าใช้จ่ายนะครับ
ครับ
เราเนี่ยเดินทางมาจากเขาเรียกว่าอำเภอหาดใหญ่เนาะ
ครับ
แบตเตอรี่เนี่ยเต็มมา 100% ระยะเดินทางมาเนี่ยประมาณ118 กิโลเมตรจากหาดใหญ่นะครับ
ใช้แบตไปเท่าไหร่
ประมาณ40เอากลมๆประมาณ40ไปกลับประมาณ
ครับ
80เหลืออีก20ขับได้อีกฉ่ำเลยสำหรับคนที่จะ one day trip นะ one day trip ได้เลยเพราะว่าไม่ไกลมาก
ครับผม ครับ ครับ
อีกอย่างหนึ่งคือเขาเรียกว่าในส่วนของค่าใช้จ่ายที่จะมาเขาเรียกว่าใช้บริการในทริปนี้ก็คือประมาณเหมาลำ590 บาท
ลำหนึ่งนั่งได้ประมาณกี่คนบ้าง
6 คนได้ไหม 5 คน
5 คน 8คน
อ๋อ maximum อยู่ที่8 คน
8คนแม็กซิมัม
590 บาท
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงนะโดยประมาณ 2 ชั่วโมง
คุ้มแล้วก็ผมรู้สึกว่าสวยด้วยชอบอ่ะชอบใครชอบธรรมชาติอ่ะมาที่ได้เลยผม
เมื่อกี้อะไรอะผมเหรอ
มันจะไม่มีธรรมชาติสวยๆงามแบบนี้ให้เราเห็นถ้าเกิดว่าเราไม่ใช่รถยนต์ไฟฟ้าในอนาคตเพราะว่าลดการปล่อยคาร์บอนได้เท่าไหร่60 กว่าเปอร์เซ็นต์
ใช
ถ้าอยากให้ธรรมชาติแบบนี้อยู่คู่เราต่อไปก็
่
รถยนต์ไฟฟ้าเป็นทางเลือกที่สำคัญในอนาคตนะ ฝากติดตามช่อง YouTube Channel นะครับ BD Auto Group แล้วก็ BD Auto Group ใน Channel อื่นๆในช่องทางอื่นอย่างเช่น TikTok YouTube แล้วก็ IG ของเราก็มีนะครับผม BD Auto Group นั่นเองครับอย่าลืม ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
อยากให้ไปเขาท่องเที่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้า BYD ที่จังหวัดไหนจุดไหนคอมเมนต์มาใต้โพสต์ได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ และสำหรับคนที่จะเดินทางมาจังหวัดปัตตานีนะครับผมก็ไม่ต้องงงเรื่องจุดชาร์จเพราะว่านี่คือปั๊มบางจากดอนยางนั่นเองครับผมซึ่งมีตู้ PEA อยู่ด้วยนะครับผมของการไฟฟ้านั่นเองครับซึ่งตู้นี้ก็ มีทั้งแบบเป็น DC 2 หัวเลยนะครับเป็นชาร์จเร็ว 2 หัวนะครับซึ่งก็ไม่ต้องกังวลแล้วเพราะว่าตอนนี้ตลอดสายเนี่ยก็จะมีปั๊มอยู่ตลอดทางนะครับผมไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้ก็ไปมีตู้ชาร์จให้เราเรียบร้อยแล้วครับผม